ท่องเที่ยวจีนไฟแรกเดินทางถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะที่ทางการไทยแถลงยกเลิก นักท่องเที่ยวไม่ต้องแสดงข้อมูลการฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ติดตามรายละเอียดจากคุณสิริพรกิจประกอบรายงานสดเข้ามาค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนเที่ยวบินปฐมฤกษ์ได้เดินทางมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงยกเลิกการแสดงข้อมูลการฉีดวัคซีนสองเข็มเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะเดินทางเข้าไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนด้วยตัวเองซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากเซียเหมินแอร์ไลน์จำนวนสองร้อยแปดสิบหกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นายอนุทินได้เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคณะกรรมการวิชาการภายใต้พรบโรคติดต่อแห่งชาติได้มีการหารือแก้ข้อกำหนดในการเข้าประเทศไทยสำหรับผู้โดยสารต่างประเทศที่เดินทางเข้าไทยเบื้องต้นได้มีการปรับเปลี่ยนไม่ต้องแสดงข้อมูลการรับวัคซีนครบสองเข็มสำหรับการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยหลังเกิดกระแสนักท่องเที่ยวโซนยุโรปยกเลิกการเดินทางทั้งนี้เป็นการพิจารณาตามหลักวิชาการหลังจากมีข้อมูลการรับวัคซีนของคนไทยในประเทศและมีอัตราการติดเชื้อตามธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นเหมือนกันทั่วโลกค่ะโดยการเปลี่ยนแปลงมาตรการดังกล่าวนะคะก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยและไม่เป็นอุปสรรคหรือกีดขวางในการเดินทางทางนี้เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยเพิ่มมากขึ้นและมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ประเทศอื่นๆทั่วโลกส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนแล้วมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นการไปมุ่งเน้นว่าทุกคนจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเนี่ยจึงเป็นเหตุที่จะทำให้เกิด เกิดความไม่คล่องตัวความไม่สะดวกนะครับท่านก็เลยมีความมีมีมติออกมาว่า เป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยรวมทั้งสิ้น สิบห้า เที่ยวบินกว่า สามพันสี่ร้อย คนขณะที่ตัวเลขคาดการณ์ทั้งปีนะคะคาดว่าจะมีมากถึง เจ็ด ล้านถึง สิบ ล้านคนค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะกลับมาช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิดได้เป็นอย่างดีค่ะ